สวัสดีครับผม ช่อง YouTube บ่าว ตจวครับ คนที่ถามหาว่าบ่าว ตจวหรือช่างออฟนี่เฮ็ดพ่วงข้างอยู่บ่หรือซาเล้งอยู่บ่ครับผมพี่น้อง ก็เฮ็ดคือเก่าครับเฮ็ดบ่ได้ขาดระยะครับ เดี๋ยวนี้ปัจจุบัน ก็ ก็มีบ่แม่นคันนี้ก็เหลืออีกอยู่สองสามคันครับผมก็ ลงเกี่ยวข้าวนี่ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี มาสั่งหลายนะครับ เฮ็ดบ่ทันพู้นล่ะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นเดะครับกว่าสิได้ งามงามสวยสวยคือเก่าล่ะครับ โช้คใหม่ ล้อเก่ายางใหม่สเปกเก่าครับผม ตามแบบตามต้นฉบับเป็นเอกลักษณ์ของ นี่ครับของช่างออฟครับผม ก็สวยๆคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดอยู่เด้อครับบ่แม่นว่าบ่เฮ็ดครับเดี๋ยวนี้ผมก็เฮ็ดอยู่ปกติครับผม ผมก็เฮ็ดอยู่แทบซุมื้อแต่ว่ามันก็บ่ทันอยู่ครับช่วงนี้เนาะครับ นี่ล่ะครับก็แบบเก่าแบบเดิมนะครับตัวนี้สิเป็นขอบโลครับ โลแต่ว่าสิเป็นโลหนา โลบางผมบ่เอา เน้นเพลาใหญ่ยางใหม่ ใส่ไฟคือเก่าครับติด ไอ้สะท้อนแสงให้คือเก่าเฮ็ดแบบตามนี้เบิดล่ะครับ ถ้าราคาถ้าผมขายเดี๋ยวนี้นะปัจจุบันผมพร้อมติดตั้ง ก็สี่พันแปดครับพร้อมติดตั้ง แต่ถ้าบ่ติดตั้ง ผมขายสี่พันสามครับผม คือพี่น้องโทรมาสั่งบ้านอยู่ไกลยกไปเลยครับให้มีคนติดตั้งก็คือเก่าครับผม ราคานี้ผมยังยืนโตอยู่ครับ คนก็จะถามมาแหน่อยู่ดอกครับว่า ขึ้นบ่ราคาใดแล้ว แต่จากนั้นมานี่ก็บ่ทันได้ลง ไอ้ พ่วงข้างหรือซาเล้งนี่แต่โดนแล้วนะครับ บ่ได้ลงเป็นเดือนสองเดือนแล้วครับพี่น้อง เนี่ยสิว่า เซาต่อแล้วล่ะหวาเซาเฮ็ดแล้วล่ะหวา ก็เฮ็ดอยู่คือเก่าล่ะครับนี่ล่ะครับ สวยๆคือเก่าล่ะครับ แบบเก่าแบบต้นฉบับเอ้าผมสิให้เบิ่งชัดๆว่าโช้คใหม่บ่ นี่ครับโช้คของใหม่ครับนี่ ล้อขอบมันเป็นขอบโลแต่ว่าเป็นดุมใหญ่ดุมล้อหลัง เฟรมเป็นเฟรมใหญ่ นี่นะครับ ผมใส่โช้คเดียว ติดไฟสะท้อนแสงข้าง สะท้อนแสงข้างสะท้อนแสงหน้า มีไฟดากคือเก่าคือเดิมล่ะครับ เพราะผมอาจสิว่า เอ้ย เราคือเฮ็ดแต่ทรงนี้ผมว่าทรงนี้มันสวย เอฟ ซี ว่าสวยนำผมบ่แต่ผมว่า ตัวนี้ล่ะโอเคครับ ทรงนี้ทรงสวย เหล็กปูพื้น ก็แบบนี้นะครับใส่แปดตัวห่างสามเซนครึ่ง เป็นเหล็กนิ้วนิ้วสอง สามมิล หม้องนั่งก็ใส่ สามตัว สเปกเก่าแล้วครับ ความยาวพื้นที่ใช้งานก็ ร้อย ร้อยสิบสองแต่ว่านั่นมันก็ร้อยสิบสอง รวมดากรวมนั่นมันเป็นร้อยสามสิบครับ หม้องนั่งนี่ก็ หม้องนั่งตัวนี้ก็ นี่จากนี้มานี่ยี่สิบ แปด ยี่สิบแปดถึงสามสิบนี่ผมก็สเปกเก่าครับกว้างรวมเบิดก็เก้าสิบ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง นี่ครับทรงเก่ารูปลักษณ์แบบเก่า อืมยางก็ยางใหม่ใหม่แท้ละ ใหม่แกะกล่องแล้วครับบ่ได้อิหยัง แกะกล่องใหม่แท้ มาเบิ่งก็ได้ครับมาเบิ่งมาเฮ็ดหาเอาครับ โช้คตัวนี้ผมแกะถุงเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งโช้คใหม่ครับที่ผมซื้อมา นี่ครับกล่องโช้ค นี่ครับ โช้คใหม่แบบนี้นะครับ แกะออกจากกล่องนี่ครับ ใหม่ๆนี่ครับ แกะถุงออกใหม่นี่ครับ บ่ได้ใส่ถุงไว้คือจั่งของเขาครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็ฝากลากันเพียงแค่นี้แหละครับก็ยังต่ออยู่เด้อครับ เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าแปด สองสองเก้าหนึ่งศูนย์สี่หกครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวด้วยนะครับผม สิได้เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดีครับ